รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มาร่วมเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ครับ
ช่วง Health Discovery
เรื่องของผิวถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับ เพราะถ้าหากดูแลผิดวิธีผลที่ตามมาอาจจะไปได้ในทางตรงกันข้ามกับที่ตั้งใจไว้เลยนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องหาข้อมูลให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าเรากำลังประสบปัญหาอะไรอยู่ ไปชม วี ที อาร์ กันก่อนเลยครับ
ปัจจุบันยังคงมีความเข้าใจผิดในเรื่องของปัญหาผิวหน้ากันอยู่ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสิวกันครับ ซึ่งด้วยลักษณะของเม็ดสิว อาจจะทำให้หลายท่านมองว่าเป็นสิวคนละชนิดกัน โดยเฉพาะสิวผดกับสิวอุดตัน และดูแลไปอย่างผิดวิธี อาจจะด้วยการเจาะหรือบีบสิวไปแบบผิดวิธี หรือที่ร้ายแรงกว่านั้นถึงขั้นซื้อยามาทาผิดชนิด ซึ่งเรื่องยาก็มีความสำคัญเช่นกันครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดการแพ้ขึ้นได้ เนื่องจากผิวคนเราไม่เหมือนกัน จึงเกิดการแพ้แตกต่างกันไป วันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ
วันนี้เรามาดูกันครับว่าสิวอุดตันและสิวผดต่างกันอย่างไร และการแพ้ที่ตามมานั้นมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ ใช้ยาผิด ร่างกายของเราแพ้จริงๆ หรือจากการปฏิบัติตัวกันแน่ วันนี้มีคำตอบครับ
ช่วง Health Talk
เข้าสู่ช่วง Health Talk แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คือ แพทย์หญิงนฤชนเทียนสุวากุล หรือคุณหมอก้อยไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
จากประสบการณ์ สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ สิ่งที่คนไข้จะเข้าเข้าใจกันผิดบ่อย ก็คือเรื่องสิวผดกับเรื่องสิวอักเสบ คนไข้มักจะมีปัญหาในการที่จะวินิจฉัยตัวเองผิดนิดนึง เช่น คนไข้จะมาด้วยสิวผด แต่คิดว่าตัวเองเป็นสิวสิวอุดตันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิวผดกับสิวสิวอุดตันเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าการรักษาเนี่ยมันคนละเรื่องเลย เพราะหนึ่งก็คือพอคนไข้คิดว่าตัวเองเป็นสิวผดแล้วเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเป็นสิวอักเสบ ฉะนั้นคนไข้ก็จะใช้ยากลุ่มสิวอักเสบที่ค่อนข้างรุนแรงเล็กน้อย คืนนี้เดี๋ยวหมออาจต้องมาขออธิบายเรื่องสิวผดหนึ่งว่าพยาธิสภาพมันมาอย่างไร สิวผดเนี่ยเป็นการอักเสบของรูของต่อมเหงื่อนะคะ ซึ่งรูของต่อมเหงื่อเนี่ยมันอาจจะเกิดความความระคายเคืองขึ้น อาจจะเกิดจากความร้อนทำให้รูของต่อมเหงื่อมันบวม เลยทำให้เกิดเป็นเม็ดเล็กๆขึ้น บางเคสเป็นเป็นน้อยหน่อย ก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดทราย บางเคสเป็นเป็นมากหน่อยก็จะมีลักษณะเป็นตุ่มแล้วขึ้นหัวสีขาวๆขึ้นนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับสิวบ้างเล็กน้อย ซึ่งโดยลักษณะของสิวสิวผดเนี่ยอาจจะมาด้วยสอง สองแบบคือเป็นผื่นเล็กๆเหมือนเม็ดทรายหรือให้ให้นึกถึงว่าเราเอาไอ้ตัวพริกไทยอ่ะโรยบนบนบนหน้าเราความเล็กของมันจะค่อนข้างละเอียด ถ้ามองด้วยตาเปล่าส่วนใหญ่ไม่เห็น แต่ถ้าเกิดมันมีการสะท้อนกับแสงไฟเนี่ยจะเห็นเลยว่าเหมือนมีเม็ดพริกไทยพาดอยู่บางๆ เม็ดพริกไทยที่เป็นป่นนะคะ ไม่ใช่เม็ดเม็ดพริกไทยเม็ดกลมๆใหญ่ๆไม่ใช่ ทีนี้พออย่างนั้นแล้วเนี่ยคนก็จะบอกว่านั่นคือสิวสิวอุดตันไม่ใช่ค่ะมันคือสิวสิวผด ซึ่งมันเกิดจากความร้อน ร้อนไปเย็นไปใช้เครื่องสำอางเอาง่ายๆ คือเกิดจากความระคายเคืองของผิว ซึ่งอาจจะส่วนใหญ่มักจะเกิดตอนบ่ายๆ เช้าๆไม่ค่อยเกิด เพราะหนึ่งก็คือมันจะค่อนข้างสัมพันธ์กับอากาศร้อนนะคะ เช่นแบบวิ่งมาเยอะๆแล้วเกิดผด ถ้าเป็นมากหน่อยก็จะเกิดเป็นเม็ดขาวๆ เป็นแดงๆแล้วมีเม็ดเม็ดขาวๆ มักจะเป็นปื้นๆตำแหน่งที่เป็นมักจะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างมีเหงื่อออกเยอะ เช่นหน้าผากคางนะคะ หรือไม่บริเวณทีโซน ส่วนใหญ่มักจะเริ่มใช้กลุ่มยาสเตียรอยด์ในการรักษา แต่ว่ามักจะเป็นกรณีของสิวผดที่ไม่ได้มีตุ่มหนอง เพราะถ้าเกิดมันมีตุ่มหนองแล้วเนี่ย มันมักอาจจะมีการติดติดเชื้อได้ ตัวนั้นเนี่ยก็อาจอาจจะใช้ ยาแป้งน้ำที่มีส่วนส่วนผสมของตัวที่ไปทำให้ขี้ไคลมันหลุดเนี่ย หรือว่าช่วยลดความระคายเคืองเนี่ย ทาเพื่อทำให้ตุ่มหนองเนี่ยมันลดลง แต่ถ้าเกิดเป็นผื่นเฉยๆ คล้ายๆเม็ดพริกไทยเนี่ย ส่วนมากหมอเองจะให้ใช้สเตียรอยด์ใน สองสาม วันแรก เพื่อทำให้ความระคายเคืองของตุ่มเนี่ยมันลดลง แต่ว่าก็จะไม่ใช้ใช้ตลอด เพราะว่าพอเราใช้สเตียรอยด์นานเกินไปเนี่ย ก็อาจทำให้เกิดสิวอักเสบหรือสิวอุดตันเกิดเกิดขึ้นได้ แต่ในบางครั้งสิวผดเขาเชื่ออย่างหนึ่งว่า มัน สัมพันธ์กับเชื้อราบางบางชนิด ซึ่งก็จะก็จะบอกคนไข้เสมอว่าเชื้อราชนิดนี้ไม่ใช่ว่าคนไข้มีเชื้อราแล้วคนไข้สกปรกคนไข้ก็ล้างหน้าอยู่นั่นแหละจริงๆเนี่ยการล้างหน้าหรือการใช้อะไรที่ไปเช็ดเช็ดแรงๆก็ทำให้เกิดสิวสิวผดได้ได้เช่นกัน คือการที่เราไปกระตุ้นอะไรมากๆกับผิวเราเนี่ยผิวมันเกิดความระคายเคืองรูของต่อมเหงื่อมันก็อักอักเสบได้ นอนดึกไม่ยอมล้างเครื่องสำอางก็อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดสิวสิวผดได้เช่นกัน ฉะนั้นการทายาต้านเชื้อราไปเรื่อยๆอาจจะช่วยประคับประคองให้การเกิดสิวผดน้อยลง คนไข้บีเข้าเข้ามาหาหมอด้วยว่าหมอคะหนูเป็นสิวผดเนี่ยพอหนูเป็นเป็นสิวผดแล้วหนูไปใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ยาลดการอักเสบแล้วทำไมสิวผดหนูใหญ่ขึ้นมันเยอะขึ้นพอเราส่องไปที่บนบนใบหน้าคนไข้แล้วปรากฏว่าคนไข้เป็นสิวอุดตันมันแยกกับสิวผดยังไงอย่างที่บอกค่ะถ้าสิวผดเนี่ยจะมีความเป็น เม็ดพริกไทยป่นค่อนข้างละเอียดกว่าแต่ถ้าเป็นสิวสิวอุดตันให้คนไข้นึกถึงเม็ดทราย คือมันมาจะมีความใหญ่กว่าถ้าส่องส่องไปใกล้ๆใกล้ๆจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันแยกออกเป็น กลมๆคือมีความขอบเขตชัดกว่าเม็ดผด เม็ดก็จะมีความกลมและให้นึกถึงว่าสิวอุดตันคือการที่มันมี น้ำมันหรือว่าซีซีบุ้มเนี่ยมันออกจากผิวไม่ได้มันเมื่อเกิดการอุดอุดตันในผิวจะเป็นเม็ดกลมๆขนาดเท่าๆกันมีขอบเขตชัดเจนแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าเม็ดพริกไทยป่นแน่นอนก็จะเจอที่บริเวณหน้าหน้าผากคางทีโซนเป็นส่วนใหญ่เช่นกันเพราะตำแหน่งนี้มีการผลิตซีบุ้มหรือว่าน้ำมันค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะรักษาด้วยสเตียรอยด์ไม่ได้เพราะหนึ่งคือสเตียรอยด์เนี่ยเป็นยาที่พอใช้นานๆแล้วจะทำให้เกิดสิวอักเสบหรือสิวอุดอุดตันได้คนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะต้องไปใช้ยากลุ่มที่รักษาสิวเช่นยาละลายหัวสิวยา ลดการเกิดสิวแต่ไม่ใช่กลุ่มสเตียรอยด์หรือว่ากลุ่มต้านต้านเชื้อราฉะนั้นปัญหาที่เกิดคือคนไข้มักเข้าใจสิวผดกับสิวอุดตันค่อนค่อนข้างผิดเยอะ
ช่วงนี้ทำให้กระจ่างจริงๆครับ ในเรื่องของการจำแนกระหว่างสิวอุดตันกับสิวผด แม้ตำแหน่งเกิดจะใกล้เคียงกันก็ตาม แต่ควรวิเคราะห์ลักษณะของเม็ดสิวให้ละเอียดก่อนที่จะรักษานะครับ ช่วงหน้ากลับมารับชมกันต่อได้ใน Discovery Health Tips ครับ
ช่วง Health Tip
กลับเข้าสู่ช่วง Health Tips ครับ เราไปรับชมกันต่อเลยครับ
ทีนี้ก็มีความเข้าใจกันผิดอีกนิดนึงนะคะเอ่อคนไข้ชอบบอกว่าเออฉันแพ้ฉันแพ้สเตียรอยด์ฉันแพ้สเตียรอยด์จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องแบ่งออกเป็นสามอย่างด้วยกันนะคะสำหรับคำคำว่าการแพ้สเตียรอยด์หนึ่งคือการแพ้สเตียรอยด์ภาษาของคนทั่วไปจะคือใช้ใช้ไปแล้วเกิดสิวขึ้นใช้ใช้ไปแล้วเกิดเส้นเส้นเลือดฝอยที่น่าใช้แล้วเกิดผิวผิวบางลงมันไม่ใช่อาการแพ้ค่ะแต่มันเรียกว่าการผลข้างเคียงจากการใช้ยาสเตียรอยด์ทีนี้ถามว่าการแพ้สเตียรอยด์จริงๆหลักการทางแพทย์ผิวผิวหนังคือ ไม่ว่าคุณทาอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วคุณมีอาการเกิดผื่นแดงคันขึ้นมันคือการการแพ้ยาซึ่งถามว่ากลุ่มสเตียรอยด์เองเนี่ยคนเรามีมีสิทธิ์แพ้ไหมแม้ว่ามันเองจะเป็นยารักษาการแพ้ก็ตามแต่คนเราก็สามารถแพ้ยาทุกชนิดได้อยู่แล้วนะคะแม้ว่าจะเป็นการแพ้แต่ส่วนใหญ่การแพ้สเตียรอยด์มักเกิดน้อยมากนะคะถ้าถ้าจะเกิดก็เป็นเคสที่น้อยคือทาแล้วผื่นขึ้นทาแล้วคันซึ่งก็จะมีอาการเหมือนการแพ้ยาทั่วไปแต่ว่าในในกลุ่มแพ้ยาสเตียรอยด์ที่เราคิดว่ามันเป็นการแพ้จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้ที่ครีม base เขาเขามากกว่าแพ้สารสารกันบูดที่ผสมในสเตียรอยด์จริงๆซึ่งอาการแพ้สเตียรอยด์เนี่ยมันมันไม่ใช่อาการแพ้แต่คือผลข้างเคียงการใช้สเตียรอยด์ค่อนข้างนานนานเกินไปถ้าสมมติว่าคนคนไข้เนี่ย ใช้ยากลุ่มกลุ่มสเตียรอยด์เนี่ยอยากให้หยิบกล่องมาแล้วดู leaflet นิดนึงหรือว่าใบฉลากยาที่เขียนบอกเขาเองจะบอกเสมอว่าถ้าใช้แล้วผลข้างเคียงจะมีสิวขึ้นผิวบางลงมีเส้นเลือดฝอยชัดชัดขึ้นซึ่งหมอก็จะเตือนคนไข้เสมอว่าสเตียรอยด์ทาไปช่วงแรกๆมันดีแต่ว่าถ้ามันบ่งบอกว่าจะให้หยุดใช้เมื่อไหร่เนี่ยคนไข้ก็ควรจะหยุดเพราะหนึ่งผลผลข้างเคียงที่บอกคือมันอาจทำทำทำให้เกิดสิวอุดตันผิวบางลงผิวแตกหรือว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนสีของผิวได้ซึ่งถามว่าสเตียรอยด์ดีไหมหมอบอกเลยว่าดีแต่ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์คือบางเคสเนี่ยใช้ สองสาม วันไม่ได้บางเคส paper บอกว่าต้องใช้ เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็ต้องใช้ให้ครบแต่บางคนเนี่ยกลัวสเตียรอยด์มากใช้วันวันสองวันก็หยุดแล้วอาการของโรคมันยังไม่ดีขึ้นหยุดเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ โรคเนี่ยมันไม่ดีฉะนั้นอาจจะต้องมีช่วงช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่หมอผิวหนังส่วนใหญ่มักเตือนเสมอว่าหมอให้ใช้เวลานี้นะเวลานี้นะแล้วหยุดนะคะซึ่งก็ต้องเชื่อตามที่หมอบอกเพราะหนึ่งก็คือ เวลา น้อยเกินไปก็ไม่รักษา เวลามากเกินไปก็เกิดผลข้างเคียงจากสเตียรอยด์ได้ แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้สเตียรอยด์ไม่หยุดไม่หย่อน เพราะว่าฉันใช้แล้วดีอ่ะ ใช้เป็นเดือนสองเดือนทั้งที่หมอบอกว่าให้หยุดใช้แล้วเนี่ย ก็ยังยังไม่หยุดพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย หน้าช่วงแรกมันก็ดีใสกิ๊ก พอพักนึงก็ผิวมันก็บาง ผิวมันจะแตกๆ มีเส้นเลือดฝอยขึ้นเหมือนเหมือนคนท้องที่แบบท้องใหญ่มากค่ะ ผิวจะเป็นอย่างนั้น บางคนก็เริ่มขึ้นสิวอุดตัน สิวอักเสบ ก็เกิดจากผลข้างเคียงของของสเตียรอยด์นั่นเอง กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม rebound สเตียรอยด์ ความหมายก็คือสเตียรอยด์ characteristic ของมันคือถ้าใช้นานๆแล้วหยุดใช้ทันทีเนี่ย มันจะเกิด rebound ขึ้นหรือกลับมามีรอยโรคเยอะเยอะเหมือนเดิม เช่น ทารักษาผื่น พอใช้ไปเดือนสองเดือนมันดีจังเลย อยากหยุดใช้ก็หยุดใช้ พอหยุดใช้เสร็จเห่อหรือผื่นจะกลับมา ซึ่งจริงมันมันเรียกว่าอาการติดสเตียรอยด์ ฉะนั้นเนี่ยถามว่าเวลาที่เราเราจะใช้สเตียรอยด์เนี่ย ถึงได้ว่าทำไมต้องให้แพทย์ผิวหนัง หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนดูแลควบคุมใช้ตามอำเภอใจมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าคำคำแนะนำของหมอนะคะ ยาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนมาก ฉะนั้นเนี่ยควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือพบแพทย์ผิวหนังที่มีประสบการณ์ในการดูแลเกี่ยวกับผิวเนี่ยดีดีกว่า เพราะว่าบางทีจะเข้าใจว่าบางทีคนไข้อาจจะคิดไปว่าฉันควรจะรักษาอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าโดยโดยหลักการจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะ ฉะนั้นอยากให้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์ผิวผิวหนังบางคนดูแลผิวเราได้ปลอดปลอดภัยกว่า การที่มันจะกลับมาดีขึ้นเนี่ยไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่าก็ควรที่จะพบแพทย์มากกว่าที่จะเปิดเน็ต search อ่านคอลัมน์อะไรเงี้ย เออเขารักษาไงเพราะเพราะบางทีเนี่ยความเข้าใจของแพทย์กับความเข้าใจของประชาชนทั่วไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความสับสนกันอยู่บ้าง
ทราบกันถึงความแตกต่างระหว่างการแพ้กับผลข้างเคียงจากการใช้สเตียรอยด์ในการรักษาสิวกันไปชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้รับรองว่าจะต้องเป็นเรื่องความสวยความงามที่จะพลาดไม่ได้เลยครับ ต้องรอติดตามชมให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Naruchon Clinic ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำรายการ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงนฤชนเทียนศิวากุลหรือคุณหมอก้อย ที่มาให้สาระความรู้ดีๆกับรายการของเราวันนี้ด้วยนะครับ